มึงอะนะ
เวลาเขาไม่พูดเอาใหญ่เลยคุณนี่
เออเอาสิกูจะเอามึงจะทำไมอ่ะ
เขาไม่อยู่บ้านสี่ห้าวันก็แอบมาวางทั้งหลังคาทั้งข้าง
กูจะเอามึงจะทำไมกูจะเอามึงจะทำไมฮะ
ๆอ่ะคุณก็วางราคาบ้านคุณดิ
เหี้ยอีหน้าส้นตีนกูจะเอามึงจะทำไม
เออ
ฮะ
ก็วางดิคุณวางเดี๋ยวผมก็โกยเข้าบ้านคุณเหมือนเดิม
เหี้ยอีหน้าหีนี่นี่นี่มึงอะนะส้นตีนนี่นี่
ถ้าผมไม่รับคุณทำเลยผมไม่รับอยู่แล้วคุณทำอย่างนี้ก็ได้กับคุณเองอ่ะเออผมไม่รับอยู่แล้ว
เหี้ย ไม่รับไม่อย่ารับ เอออีหน้าส้นตีนอีสัตว์ชิบหายนี่
เดี๋ยวเวลาผมจะโต้ผมก็โยนเข้าบ้านคุณอีกอะทำไมอะ
ควายเหี้ยนี่
โอนมาสิผมก็โกยได้ แจ้งก็แจ้งมาผมก็แจ้งกลับคุณทำความเดือดร้อนชาวบ้านแล้วอะเออ ไม่กลัว
อย่างที่เมื่อกี้พาไปชี้ดู
ตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
อ่าก็
แล้วเบื่อบ้านหลังเบื่อบ้า ลุงเขียน อืม ครับ
แต่ว่าพอดีออกมาสายกว่าที่เขาให้ ก็เลยก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์ไม่มี คือมีหลักฐานแค่นี้หมายคนเขาส่งมาให้ดูชื่อเอกนะน่าจะเอกเป็นคนส่ง เขาไปแจ้งเมื่อวานนี้กันน่ะ
ไปกี่คน
ตอนรู้สึกจะห้าโมงเย็นมั้งหรือไงเพราะว่าไม่อยู่บ้านพอดีไปทอดกฐิน
อืม
อืม
ก็ประมาณเขาว่ายี่สิบคนนะเดี๋ยวให้ดูรูป
โอ้ไปแจ้งความกันแล้วใช่ไหมครับคุณป้า
เออที่เทศบาล
หนูใครใครคะเนี่ยหนูอยาก
เหมือนเดิม
กวาดเหมือนเดิมเสียค่าน้ำประปาเหนื่อยแรงด้วยเหนื่อยเหนื่อยเพราะถ้าไม่เช็ดวันต่อวันนะโอ้โหเหนื่อยเลยทีนี้ต้องมาขัด
อืม
อืมเขาไปแจ้งความไว้ตอนนั้นเนี่ยหนูกำลังจะดูภาพ
มาถูมาขยี้
อืม
แบบนั้นค่ะ
ก็เนี่ยรวมตัวแจ้งความไปแล้วนะคุณป้านะ
หนูว่าน่าจะเป็นเพราะเล็กมันหนูกะว่ามันเอา
เขาก็แจ้งกันไปแล้วเห็นว่ายี่สิบ
อืม
ก้าวไก่มาด้วยอะ
คนนะดูตามนี้
โอ้ เป็นไงบ้างเขาดูแล้วเขายังให้อาหารอยู่ไหมครับคุณป้า
อ้าวก็เช้านี้ก็มันลงก็ต้องใช่อยู่แล้วจริงไหม้
โอ
เขาถึงได้แจ้งความกันไงเพราะว่ามันไม่จบไง
อืม
อ๋อแล้วนี่ไงเนี่ยเนี่ยเขาก็ให้บนหลังคาเนี่ยบ้านนี้ก็นั่น
โดนอีกเหมือนกัน
โดนอีกเหมือนกันเขาก็ส่งในกลุ่มไงว่าเขาก็เพิ่งโดน
เอือไหมครับคุณป้า
ทำไมจะไม่เอื่อมละแหมเรื่องปัญหาหนักโลก เขาเบื่อกันทั้งซอยแล้วแหละจริงๆ ใส่เขาจะชอบอย่างเงี้ยคือพฤติกรรมของเรารู้แล้วว่าเขาเขาชอบถมเราก็ดูเอ๊ะมาถมเละๆออกมาถามว่า ทำไมเป็นวัณโรคก็ไปหาหมอนะ
อืม
แล้วโทษแล้วก็ก็ชอบ ยกส้นเท้าใส่ทั้งซอยละ
โอ้
เราก็เลยเอามั่ง นั่นนะคือก็ไม่รู้จะทำไงแล้วไง มันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
อืม
ถอนใจเหนื่อยเหนื่อยหน่ายจริงๆไม่ต้องทำอะไรแล้ววันๆว่าอีกแล้วก็พี่เมื่อเช้าผมกลับเข้าบ้านจากต่างจังหวัดกันคนแบบนี้แก้ยากครับนี่ไงเอาอาหารกับขวดน้ำมาวางทั้งแมวทั้งนกพิราบมันคืออะไรเป็นอาหารเม็ด เขาจะใช้อาหารแมวแทนข้าวแล้วก็จะวางตรงล้อรถขึ้นรถ
ตรงไหนตรงตรงหน้าบ้าน
ตรงนี้หนึ่งที่ใต้ใต้ใต้ล้อรถนะ
ครับ
แต่ตรงหน้าบ้านเนี่ยเมื่อเช้าคือนกลงไม่เห็นไง
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ไหนไหมฮะ
อย่างเมื่อเช้า
เห็นกิจกรรมเอง
เขายังโปรอยู่ไหม
ก็มีภาพที่เขาส่งให้ดูแบบนี้นะ
เขายังโปรอยู่ไหมอย่างวันสองวันนี้เขายังโปรอยู่ไหม
โอ้ย
โอ้วันสองวันก็ยังโปรย
มันก็มีตลอดอะทุกวันอะไม่มีวัน
อ๋อ
หลังจากวันนั้นที่
ไหนไม่โปรยอะ
เอ่อที่ว่าเทศบาลมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีโปรย
อ๋อ
แล้วทีนี้วันที่เทศบาลมารู้สึกวันที่เทศบาลมาแล้วก็วันหนึ่งอ่ะเขาก็ไม่ได้โปรยพอไม่ได้โปรยเสร็จปั๊บ ทีนี้ตัวพี่ก็ไม่รู้หรอก หลวงพี่ท่านมาบิณฑบาตปกติเสร็จปั๊บท่านก็บอกว่าโยมเหมือนเดิมเนาะ <laughs> ก็
อืม
อ๋อ
เลยบอกเออหลวงพี่เหมือนเดิมก็เหมือนเดิมเพราะเราก็ไม่ทำยังไงอะเนาะ
อื
เราก็
ม
ก็กินขี้ใส่หัวพระ
ทำได้เท่าที่เราทำนั่นแหละ
ท่านมาขอล้างอยู่ที่บ้านนี่แหละ
อืม
อืม
อืมโดนขี้ใส่ มันต้องมาขอแบบว่าก็อาศัยเนี่ยน้ำที่เนี่ยล้างศีรษะท่าน
อืมเนี่ยแล้วก็เที่ยวไปแกล้งใครต่อใครอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพี่เขาตอบจับกล้องได้เขาก็ส่งมาให้เห็นกันเขาก็ยังมีโปรยมีอะไรอยู่แล้วก็มีภาพที่ล่าสุดเนี่ย
พวก
บ้านเช่าเนี่ยบ้านป้าออสเนี่ยเขาส่งให้เห็นเลยว่ามีทั้งอาหารแมวมีทั้งข้าวอยู่บนหลังคาเขาข้างหลัง
อืม
อยู่ข้างหลังข้างหลังตรงบ้านเขาเนี่ยค่ะ
ก็สรุปแล้วคุณป้าก็ยังไม่ยังไม่เยอะยังไม่ยอมเลิก
เขาเอาไปโยนขึ้นบนหลังคาบ้านเลยเหรอคะ
เนี่ยค่ะ
ขายไม่เห็นอะไรนะถังตรงนั้น ขายเนี่ย
เขาจะโปรยตรงนี้ค่ะเนี่ย
อืม
แล้วพอเขาโปรยตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเจ้าของบ้านเขาเนี่ยเอาโปรยบนนี้ค่ะ
อ๋อ
โปรยตรงนี้แล้วก็โปรยเนี่ยแหละแต่นี้เราไม่เห็นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเป็นคนโปรยหรือเปล่าเพราะทางเทศบาลเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากให้ได้สักสามสิบวันแต่เขาบอกว่าไอ้หลักฐานนะเขาบอกไม่เอาเขาต้องการให้เห็นบุคคล
อืม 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 อืมอืม
เราก็เลยเข้าใจว่าโอเคได้ต้องการให้เห็นบุคคลเนี่ย มันก็ต้องหาบุคคลทำ
ค่ะ
ใช่ไหมคะหลักฐานอย่างนี้ใครก็ทำได้
อืม
ใช่ไหมเกิดใครไม่ชอบใจแกก็จะแกล้งแกทำได้ทั้งนั้นน่ะ
อืม
นะครับหลังจากที่เป็นข่าว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อืมเดี๋ยวนะ
คุณป้ายังให้อาหาร อยู่ป่ะ
ให้ครับ
อืม
ให้ต่อเนื่องกันทุกวันเลย
อืม
โอ้
ยกยกเว้นวันนี้ผมไม่ได้ออกมา
ค่ะ
ไม่เห็นไม่รู้จะให้หรือเปล่า
อืม
นกมาลอย
ค่ะ ทางเทศบาลมาแล้วก็ยังให้อยู่
เทศบาลที่มาคราวนั้นน่ะ
อืมอืมค่ะ
เขากลับไปเขาก็ยังให้อยู่
อืม
โอ้ก็ยังให้อยู่อย่างนั้นคุณป้า
แล้วอย่างเงี้ยคุณลุงอยากจะให้ทางเทศบาลของเขาออกมาทำหน้าที่ของเขาเลยไหมเนี่ย ด้วยความที่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับอย่างนี้ เมื่อวานนี่ ท่านสสเขามา
อืม
แล้วรู้สึกมีใครมาด้วยชาวบ้านเยอะแยะ เขาก็มาดู แล้วก็เอาไปแจ้งความที่ที่โรงพัก
อืมอืม
ให้โรงพักร่วมมือกับเทศบาล
ค่ะ
เขานัด ว่าจะให้เทศบาลมาวันนี้
อืม
ไม่ทราบจะมาหรือเปล่า
อืม
ทีนี้ก็บอกว่าถ้าเทศบาลไม่มาวันนี้ พรุ่งนี้ จะรวมตัว คนที่ไปโรงพักเมื่อเมื่อวาน
ค่ะค่ะ
ไปเทศบาล
อืมชาวบ้านที่ได้รับผลเออได้รับผลกระทบเนี่ยจะรวมตัวกันไปที่เทศบาล
แต่ร้องถึงเทศบาล ครับถ้าถ้าเทศบาลไม่มาวันนี้นะ
อืม ค่ะ
พรุ่งนี้เขาจะนัดไป
อืม คลิปมีอะไรบ้างไหม ผู้ชายใช่ไหม ผู้ชายใช่ไหม ก็คือผ่านแล้วเหรอ
ยังไม่รู้
อ๋อ ไม่แล้วที่วันสองวันผ่านมาป้าก็ให้อยู่อีกไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้แล้วไม่ได้ให้เลย
แล้วเนี่ยเพื่อนบ้านเขาได้รับผลกระทบอีกแล้วนะเนี่ยที่ป้าให้เนี่ย
ไม่ได้ให้นะ
เนี่ยเมื่อวานภาพยังมีภาพเขามีภาพกล้องวงจรป้า
แล้วเมื่อวาน มีกล้องวงจรมี
เมื่อวานก็ไม่ได้ให้
แต่ภาพมันฟ้องภาพเขามีภาพกล้องวงจรอ่ะคุณป้า
ไม่ได้ให้เขาเขาไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ไหนเลยสั่ง โอ้
ม ถ้าป้าไม่หยุดให้แล้วชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบไงก็ไหนจะยังไง
เพราะเมื่อวานเขาก็แห่กันไปที่นู่นน่ะที่โรงพักน่ะ
อืมอืม
ก็ไปลงบันทึกประจำวัน
อืม
แล้วก็ทนายเขาก็บอกว่าไม่ให้
อืม
เออ
แล้ววันนี้ให้อีกไหมเนี่ย
ไม่ได้ให้แล้วไม่เอาแล้ว มันเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวนี่มันนี่มันมารอว่า เดี๋ยวมันไม่เคยไงมันก็มารอแล้วเราก็ไม่ให้
ก็สิ ก็วันสองวันที่ผ่านมาก็ยังมีคลิปป้าให้อาหารนกอยู่เลยนะ
เออคลิปใน YouTube เนี่ยมันตั้งนานแล้วไม่รู้ใครเอาไปลงไปแจ้งความได้ไหมเนี่ย ใครเอาไปลงไม่รู้
ไม่รู้ไอ้ตรงนี้มันไม่รู้หรอก ก็มันฟ้องด้วยภาพไงที่ป้าให้อ่ะ
เอาถ้ามันตั้งมีเยอะแยะเลยก็มันตั้งนานแล้วบนหลังคาเธอที่ใส่ชุดเก่า
อืม
เบื่อจังเลยไอ้ไอ้เรื่องเนี้ย
อืม
ไม่ต้องทำมาหากินแล้ว
ป้าก็หยุดให้สักทีสิ
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วเมื่อวานก็ไปบอกตำรวจแจ้งความไว้แล้วไปแห่กันไปบ้านนี้ไปบ้านนี้ไป
อืม
ฉันก็ตามไปด้วยฟังเขาว่าไง
แล้วเมื่อวานป้าไปกับเขาด้วยไหม
ไป
แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาว่าไงบ้างคะ
เขาก็ไม่ว่าไงเนี่ย
อืม
อืมเขาบอกว่าไม่ได้ให้ฉันบอกว่าฉันพูดฉันฉันพูดบอกว่าไม่ให้ก็คือไม่ให้ แต่นี่เมียประธานหมู่บ้านเขาดีเขาออกมารับรองเขาเขาบอกว่าแกบอก แกแกบอกว่าไม่ให้ก็คือไม่ให้ เดี๋ยวจะดูรายการ เตือนเพลงดังมีอะไรเปล่าวะ เอาละ
อืมก็ชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนนะถ้าป้าไม่หยุดให้นะเดี๋ยวก็มีหน่วยงานเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เดี๋ยวมีใครต่อใครลงอีก
เออ เออเดี๋ยวก็มาวุ่นวายกับฉันอีกฉันลำเบื่อจริงๆเลยเนี่ย ไม่ต้อง
ไม่ให้แล้วนะป้านะ
เออ ไม่ได้อัน ทำมาหากินไม่เป็นอันจะดูรายการอะไรดีๆนะ
อืม
แมว